เปลี่ยนซับหมึกเครื่องปริ้น Epson ด้วยตัวเองง่ายๆค่ะ สามารถเปลี่ยนเองได้เลย เราสามารถซื้อตลับแบบนี้นะคะ มาเปลี่ยนเอง หรือจะซื้อเฉพาะตัวฟองน้ำด้านในก็ได้ราคาถูกดีค่ะ เครื่องปริ้น Epson นะคะ ตัวซับหมึกเนี่ยจะอยู่ด้านหลัง เราก็คือไขน็อตตัวด้านหลังนี้นะคะ1จุด แล้วก็ทำการเปิดโดยการโยกแบบนี้ออกมานะคะ ปึ๊บก็จะได้แล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาแกะตลับซับหมึกที่เราซื้อมาค่ะ หรือบางคนนะคะ ซื้อมาเฉพาะฟองน้ำก็เอาตลับเก่าเนี่ยไปล้างก่อนให้สะอาดเช็ดให้แห้งนะคะ แล้วก็ใส่ฟองน้ำเนี่ยลงไปนะคะ อันนี้ก็คืออันที่เราซื้อมาแบบเป็นตลับไปเลยนะคะ ราคาก็ 90 กว่าบาทนะ ในแอปส้มนะคะ แล้วก็สามารถซื้อเฉพาะฟองน้ำราคาไม่กี่บาทเองนะคะ หลังจากนั้นไขน็อตตัวนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงตลับหมึกอันเก่าออกมานะคะ ดึงมาตรงๆเลย ก็จะได้แบบนี้นะคะ มันเต็มมากๆแล้วนะคะ แล้วเอาอันใหม่เปลี่ยนเข้าไปแบบนี้ทิศทางเดียวกัน หลังจากนั้นนะคะก็ไขน็อตที่บริเวณจุดเดิมค่ะ ทำการปิดฝานะคะ แล้วก็ไขน็อตตรงด้านหลังเหมือนเดิมนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม krutamtv ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ